องได้อีกเช่นเดียวกัน
โอ้เพลงนี้ดังมาก
ดังมากดังมากจริงๆก็คือ
ครับผม
ดังสุดแล้วอ่ะในเพลงของเดอะสตาร์ในความคิดเราอ่ะ หรือเปล่าช่วงหนึ่ง
ช่วงหนึ่งเนาะ
เพราะตอนนี้เราก็ยังใช้เพลงนี้ทำมาหากินกันอยู่
ครับ
นะฮะ
ฉันรู้ว่าฉันจะรักเธอไปฉันก็คงจะรู้เพลงนี้ใช่ไหมครับ เพลงนี้
ดีต่อใจพี่มาก ดีต่อใจพี่มากที่ร้องขึ้นมา
ครับ
ตั้งเป็นเด็กมีรสนิยม
โอ้โห
นะครับผม
ครับ
แต่ว่าน้องๆตรงนี้งงทุกคน
รู้จักเขากรี๊ดขึ้นมา
รู้จักใช่ไหม
รู้จักโหเดอะสตาร์คนที่9ของเมืองไทย
ไม่น้อง
อันนั้นน้องเด็กไปพี่ก็ไปถามใคร
น้องเป็นเด็กถือใจ
น้องอายุ
นอกจากน้องจะไม่รู้จักธรรมดาแล้วน้องยังหยีด้วย โอเค
เอาล่ะเรามาร้องเพลงสุดท้ายนี่ดนตรีขึ้นมาแล้ว
ครับผม มาฮะ music ครับ
ครับผม คุณและคุณเท่านั้น เฮ้ยอย่างนี้ต้องรู้จักรู้จักยังรู้จักยัง
นี่อันนี้ รู้จักแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วน้องเด็กไป
ดี ดี
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลย ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว
ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา
วันที่เราได้นั่งมองตา บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, baby, you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคนที่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาด อีกครั้งหนึ่ง
ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาของแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ว่าอยากมีวัน แต่ก็วันที่คุณเดินเข้ามา ให้ที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคนอย่างคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
มือน้องสุดท้าย ขอดูมือหน่อยด้านนี้ว่าไง เอาได้มือยกมือนะครับยกมือนะครับขอบคุณครับ
สุดยอด
เพลงสุดท้ายแล้วนะท่อนนี้ขอดังๆว่าไง คุณตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้เริ่มมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าไง คงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีก คงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
Hey, I love you everybody.
เยาวชนเด็กไทย
Happy Happy Day เด็ก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณด้วยนะครับเสียงปรบมือและกรี๊ดอย่างดังลั่นให้กับกั้งเดอะสตาร์และตั้มเดอะสตาร์
ครับผม
เดี๋ยวนะผมเห็นป้ายไฟบริเวณนู้นนั่นคือโซนของตั้ม
ครับผม ครับผม
ครับ
ซึ่งมีมากมาย
ครับ
แต่ของกั้งอันเดียวแต่ใหญ่กว่า
ใช่ครับต้องบอกว่าเรื่องความใหญ่ต้องยอมใจกั้งจริงๆพี่
อ๋อแต่ เดี๋ยวนะ ผมเห็นป้ายไฟนี่ก็ทำมาไม่ได้ทำให้ตั้มนะ
ครับ
ตุ้มไม่ใช่เหรอ
น้องตุ้มต่อยมวยอยู่
เอาละ
ครับผม
พี่ อันนี้ถ้ามาเวทีคอนเสิร์ตน่าจะเป็นน้องตั้มแล้วล่ะ
อ๋อใช่นะฮะ
นะครับผม
แต่จริงวันนี้น่ารักมากเลยนะฮะเรารู้สึกว่านอกจากแฟนๆเราที่คิดถึงพวกเราแล้วมาหาเนี่ยก็ยังมีเนี่ยพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกๆ
ฮะ ครับ
ใช
เล็กๆมานะครับเรารู้สึกว่าเหมือนได้เห็นคนไทยได้มีความสุขกันเลยนะวันนี้เราก็ดีใจมากๆครับผม
่ ใช่ ซึ่งน้องๆที่เราเห็นในวันนี้นะครับตั้มครับก้างครับจะเป็นอนาคตที่สำคัญของชาติเรา
ครับ
นะฮะสุดท้ายแล้วอยากจะบอกกล่าวอะไรกับน้องๆหนูๆที่เห็นเราเป็นแบบไอดอลบ้างเห็นเราจากเวทีการประกวดเห็นเราแบบต่อสู้ฝ่าฟันกว่าจะมายืนถึงจุดนี้ได้อะไรบ้าง
ครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ ความเป็นตัวอย่างนะในเรื่องของความหรือการทำงานที่พวกเรามายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเอาอย่างได้เลยเพราะว่าพวกเรานั้นนะฝ่าฟันจริงๆสำหรับต่อสู้เพื่อความฝันนะแล้วก็
ได้เลยครับ ครับผม
ทำในสิ่งที่ถูกต้องและก็ในสิ่งที่เรารักและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ดี
ครับ ครับผม
คืออยากให้น้องๆทุกคนมีความกล้าแสดงออก
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับกล้าแสดงออกไม่จำเป็นจะต้องขึ้นมาร้องเพลงบนเวที
ไม่ต้องครับ
หรือว่าจะต้องอะไรแค่เรากล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการ present งานในชั้นเรียน
อ่า
ยกมือตอบคำถามคุณครู
ครับ
หรือว่ามีภาวะผู้นำในการทำอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้มันเป็นตัวอย่างที่ดีได้
ครับ เรารู้สึกว่า
สำหรับพวกเรา
ใช่ครับผมก็อยากให้น้องๆตอนนี้นะฮะถ้าใครได้เห็นว่าเราเริ่มชอบในเรื่องอะไรบางอย่างอะครับผมให้ลองมาแบบว่านั่นคือเราอาจจะชอบวาดรูปไปถามคุณพ่อคุณแม่ว่าเฮ้ยเราชอบวาดรูปเนี่ยเราควรเรียนไหมหรืออะไรไหมลองพยายามต่อยอดไปในด้านนั้นนะฮะก็หาความชอบของตัวเองก่อนยังไงพวกพี่ทั้งสองคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนนะครับผม
ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากฝากเอาไว้ การศึกษาก็สำคัญแต่พี่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือคุณธรรมและจริยธรรมใน
ถูกต้องครับ
อ่า
การนะครับผม
อันนี้สำคัญใช่ครับ
จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเชื่อว่าการที่เรายึดมั่นในสิ่งที่ดีและก็ความดีจริงๆแล้วเราทำอะไรก็ได้บนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
โอ้โห
ครับ
คมมากแล้วก็ถูกต้องที่สุดเลยนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่พี่ตั้มและก็พี่กั้งอยากจะฝากน้องๆเอาไว้นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ตั้มและพี่กั้งจะมอบรางวัลให้กับน้องๆนะฮะ5รางวัลคนละ5รวมทั้งหมด10รางวัลด้วยกัน
ยินดีครับ เราจะมา คนละ5 ใบนะฮะ
ครับ
ระหว่างที่พี่ตั้มพี่กั้งจับรางวัลนะครับผมขอประชาสัมพันธ์อีกสักนิดนึงนะครับน้องเอ็ม